นะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังภันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังภันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปามาตัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาธุ
ปนานโยงเข้าบาทเลยเนอะปนานเนอะ
โยมเข้าบาตร
อันนี้วันนี้
สาธุโอกาสะ
เป็นวันเดือนสี่แฮมแปดค่ำนะครับ
โอตานะ ตันตุลา
นะ
ปิณิปตัง ตานัง
มันมีสวดนะเพราะวันหนึ่งเขาจะสวดสิบชะตาพุ่น
นิพพานัง ปรมสุขัง สาธุโอกาสะ
เป็นวันกานะครับ
โอตานะ ตันตุลาปิณิปตัง ตานัง
วันนี้มีคนมาสืบชะตาด้วยนะครับ
นิพพานัง ปรมสุขัง
เขาก็เลย
สาธุโอกาสะ
ถ้าเป็นสอบแรกเนี่ยเขาจะมีถวายพรพระมีสวดพระหุงนะครับ
โอตานะ ตันตุลา ปิณิปตัง ตานัง
จะเป็นตักบาตรเลยนะจะเป็นหน้าแรกนะ
นิพพานัง ปรมสุขัง
วันนี้คนหลายนะครับเดี๋ยวจะสืบชะตาแฮมพมันนะครับ เข่งกันยังไงไหมคุณล่ะ และนี่เป็นการตักบาตรวันศีลนะครับของวัดห้วยแหง ก็จะยากเป็นประจำกุศีล ถ้าศีลออกภาษาเข้าภาษาเนี่ยก็จะมีการ <coughs> อัน จะมีการ สวดมนต์นะครับถ้าว่าศีล นอกภาษาที่ก็จะมีอะ ตักบาตรย้องเข้าเลยนะครับ
สัพพัญญูเจ้าเป็นเก้าเป็นปาทานิวานาพระโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ10 ประการพระปริยัติธรรมเจ้ามีตังพระธาตุพระบาทเจ้าและเจดีย์มีนางไม้สลีมหาโพธิ์พระเจ้าเก้าล้านโกฏอสงไขยพระเจ้าอริยเมตไตร ตนจะมาโปรดโลกและนาพระพุทธเจ้าตังหลายนี้อันว่าในมหาวาสาอันมีในฐานะเจ้าเจดีย์เป็นเก้าเป็นประธานมีในสักการะจุกุติลังกาดิจันฟ้าจันพุทธจันพุทธจันนา บัดนี้ก็มีโอตนะคือว่าเขาเป็นติบาทมาถวายเป็นทานแก่องค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ก็ขอเขาน้ำโภชนะอาหารสถาผู้ข้าทั้งหลายเป็นไปเป็นปัจจัยกำจูยังมาละมูลสถาผู้ข้าทั้งหลายจุกูจุคนจุแม่น้อยน้อยใจยิงนั้นจึงจะมีจึงได้ดีดีเตอโยกยาปุจาเตจะวันตาปุจาธรรมะวันตาปุจาสังฆวันตาปุจาโภชนังละปิตวญาณิปนังประมังสุขัง
อ้าวพวกกำมาช่วยกันเกณฑ์เพนเนอ คนบาแปงแหงนี้มาช่วยกันเกณฑ์ เราปวดน้ำเกณฑ์เราพูดเดียวเอากับเกณฑ์นี่เลยอ้าวน้ำมือตามอาชีพกันนี่อ่ะ ครับ เอาน้ำหยาบมาไปเห็นเนอ ศรัทธาตั้งหลายต่อไปเอาฟอร์ดเนอ ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตัง ปฏิตั ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ น้ำตนน้อยข้าตนนี้ ขอเป๋นน้ำหยาดหายตามตกแผ่นดินดา พุทธาภิเษกตกสู่ต้องเนตรแม่ธรณี ขอกำสัจจะบัญชีของข้าหื้อมา อย่าหื้อน้ำหยาดข้าตกสูญสาย อย่าหื้อน้ำหยาดข้าหายสูญญา ขอเป๋นนาบุญแก่กล้า สืบต่อไปหน้านั้นแล้ว ปุญญัง อันว่าบุญตานัง อันข้าไว้แด่ปู๋จา หื้อตานมาหลายสิ่ง ขอบุญนั้นแผ่ผาย รอดจอดบิดามารดา ญาติกามวลมาก ปี้น้องแสนหากยังไป ยังสัตว์ตังหลายมวลหมู่ อันอยู่ใต้น้ำและเหนือดิน สัตว์บินบนอากาศ แม้นผู้ข้าได้ฆ่าใจ๋ขาดเอาต๋าย ขอบุญตังหลายได้ผายแผ่รอด ขอจุ่งรอดก๋านเวร ไปบนสูงยิ่งโยชน์ ตกจั๊นฟ้ารอดเถิงบน หลวงกว้างคงอนันตา จักรวาลแสนโกฏิ ไปใต้รอเวจีสี ติสสะตุเปตเต้าตังสี่แห่ง กาธรณีจุตนขอมารับเอา กุศลแห่งข้า ในกาล บัดนี้จิมเติ
กาเยนะวาจานะวาเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมะยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอติยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท กาเยนะวาจานะวาเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมะยายังธัมโมปฏิคันหาตุอติยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะธัมเม กาเยนะวาจานะวาเจตสาวา สังเฆกุกัมมังปะกตังมะยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอติยันตังกาลันตะเลสังวริตุงวะสังเฆ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หันธานิมะยังพันเต กาสามะปาจิสามะยังปาหุกาละนิยัง
ยะสัทธานิตุมเหกาลังมัญญัตถา
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต
อายุวันโนสุขังภะลัง อันนี้ไปดีก่อนนะครับบนหนึ่งหาสืบชะตาให้มันอยู่